ตอนนี้เรามาดูนะคะ คลิปนี้เราจะมีการผันในรูปอดีตเกิดขึ้น Konjugation ก็คือการผัน von haben und sein จาก verb กริยา haben ที่แปลว่ามี und และ sein ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ im Präsens ในรูปของปัจจุบัน und และ Präteritum ในรูปอดีต สรุปก็คือเราจะมาผัน haben และ sein ในรูปปัจจุบันและอดีตกันนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องฝึกผันตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือ เราจะต้องมีการเล่าเรื่องเล่าประวัติเราเกิดขึ้น สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันจะเป็นรูปของ Präteritum นะคะ Präteritum ก็คือรูปอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ในสมัยตอนเด็กฉันเคยเรียนที่นู่น ฉันเคยอยู่จังหวัดนี้ ฉันเคยอยู่เมืองไทยมาก่อน ตอนนี้มาเยอรมัน นึกภาพออกไหมคะ เราจึงต้องรู้จักนะคะ การผันในรูปของ Präteritum คือรูปอดีต เรามาดูกันนะคะ verb haben และ verb sein ค่อนข้างที่จะใช้บ่อย เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก เราจะต้องเขียนหัวข้อก่อน จดตามได้เลยนะคะ หัวข้อของเรามันก็จะเป็นรูปอดีตและรูปปัจจุบันถูกไหม เอาเริ่มจากปัจจุบัน Präsens ปัจจุบัน Präteritum อดีตนะคะ แล้วเราจะผัน haben กับ sein เราจะพยายามทำให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะ ดูว่าได้ไหมอ่ะ ลดขนาดหน่อยนะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ โอเค ได้ละนะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 ช่อง Presens อันที่1เนี่ยสำหรับ haben นะคะ Präsens อันที่2เนี่ยสำหรับ sein เราจะได้เห็นความแตกต่างกันเลย และมันจะได้อยู่หน้าเดียวกัน เนาะ เดี๋ยวเพิ่งปรับหน้าจอที่อัดคลิปไว้ให้ จะได้มองเห็นได้ชัดขึ้น ตอนนี้มันขาดไปนิดหนึ่ง โอเค มองเห็นนะคะ ตอนนี้มองเห็นหมดละ โอเค นะคะ มาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปผันเราก็จะต้องเขียนบรรทัดที่1ก่อน เป็นช่อง infinitive กริยาช่องที่1ที่ยังไม่มีการผันเกิดขึ้น บรรทัดที่2 สรรพนาม จำได้ไหมคะ ich du er es sie wir ihr sie sie อันนี้คือสรรพนามที่เราจะต้องท่อง เราเริ่มจาก infinitive คือช่องที่ยังไม่มีการผัน เราจะพูดถึง haben นะคะ haben รูปปัจจุบัน ก็จะใช้ haben คือยังไม่มีการผันไงใช่ไหม รูปอดีตของ haben อ่ะ เลย มีการเลยนะคะ ต่อมาเรามาผันกันต่อ ตอนนี้เราได้ช่องกริยาช่องที่1ที่ยังไม่มีการผัน และเรามี Präsens คือปัจจุบัน Präteritum คืออดีต รูปปัจจุบันจำได้ไหมคะว่าการท่องเป็นอย่างไร Ich ich habe du hast er es sie hat wir haben ihr habt sie sie haben เราเคยท่องแล้วนะคะ ตรงนี้ให้เป็นสีแดง จะได้เห็นความแตกต่าง ich ลง a du นะคะ โอเค นอกนั้นเหมือนปกติการเติม ต่อมาช่องอดีตนะคะ ช่องอดีต ช่องอดีตเนี่ยมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว มันจะมีการผันอีกแบบหนึ่งนะคะ haben เวลาที่เป็นอดีตถ้าใช้กับ ich ให้คุณเขียน hatte นะคะ hatte เปลี่ยนสีให้จะได้เข้าเห็นความแตกต่าง โอเค ให้ทำแบบนี้ก่อนนะ ich ใช้ hatte ต่อมา เราก็เอาไป ใส่ให้กับทุกคนเลยนะคะ เพราะมันจะมีการผันเกิดขึ้น ตอนนี้เราได้ hatte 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 จำได้ไหม ich ลงด้วยตัว a เรียบร้อยเสร็จแล้ว ich hatte มันเป็นอดีตนะคะ ฉันมีแต่ว่ามันอดีตมันผ่านมาแล้ว du hat เธอเติมอะไรเอ่ย st ต้องลง st จำได้นะคะ ก็จะเป็น du hattest r s c จะใช้เหมือน ich ไม่ต้องเติมอะไรนะคะ จะใช้เหมือน ich ต่อมา wir เติม n เข้าไป ihr เติม t cc เติม n อันนี้คือรูปอดีต รูปอดีต เพิ่งจะท่องให้ฟังหนึ่งครั้ง Ich hatte ฉันมีแต่ว่าเป็นอดีตนะคะ Du hattest er es sie hatte Wir hatten ihr hattet sie sie hatten อันนี้คือรูปอดีตของ haben ต่อมาเรามาดูทางขวามือ verb sein นะคะ verb sein มันมีรูปปัจจุบัน presens และ Präteritum ก็คือรูปอดีต ถ้ารูปปัจจุบันทุกคนเคยท่องแล้วนะคะ Ich bin du bist er es sie ist เป็นเอกพจน์นะคะ Wir sind เป็นพหูพจน์ Ihr seid พวกคุณ Sie sie sind พหูพจน์เหมือนกัน จะมีแค่พหูพจน์ช่อง ihr นี่แหละที่เขาจะต้องท่องพิเศษของเขานะคะ ถ้าเป็น wir กับ sie พวกนี้ก็จะใช้ตัวเดียวกัน มา ตรงนี้มีการเปลี่ยนรูป verb sein เป็น verb ที่เปลี่ยนหมดเลย เพราะฉะนั้น ผันไม่ธรรมชาตินะคะ จะต้องจำการเปลี่ยนแปลงของเขา อันนี้คือ verb sein รูปปัจจุบัน เป็นอยู่คือ verb sein แปลว่าเป็นอยู่คือ Ich bin, du bist, er es sie ist, wir sind, ihr seid, sie sie sind เรียบร้อย ต่อมาเรามาดูอดีตนะคะ รูปอดีต ฉันเป็นอยู่คือแต่มันผ่านมาแล้ว ฉันเคยอยู่ถ้าฉันอยู่เนี่ยคือปัจจุบัน แต่ถ้าเคยอยู่คืออดีตนะคะ จะใช้คำว่า ich war อันนี้คือเคยอยู่เคยไปนะคะ ich war เป็นการเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ Du warst เอาคำว่า war มาก็ได้ ถ้าใคร เอ๊ะจำไม่ได้เลย ถ้างานเปลี่ยนกัน พิมพ์ใหม่นะคะ เอาคำว่า war มาให้หมดเลยอ่ะ ตอนนี้ก็คือเวลารู้ว่าฉันใช้ ich war ถูกไหมคะ ich war ฉันเคยอยู่ ฉันเคยเป็น ฉันเคยคือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เป็นอดีต พอตูเราต้องเติม st เติมเข้าไป rsc เขาจะใช้เหมือน ich นะคะ สังเกตไหม ตรง haben ก็ใช้เหมือน ich เหมือนกันนะคะ แปลว่า ich กับ er es sie เนี่ยใช้เหมือนกัน du ก็แค่เติม st เข้าไป ส่วน 3 ชุดข้างล่างนี้ก็มีการผันแบบปกตินะคะ wir เติม en ihr เติม t cc เติม an เรียบร้อย นี่คือรูปอดีตนะคะ นี่คือรูปอดีต ท่อง Präteritum ของเป็นอยู่คือ verb sein นะคะ เริ่มจาก เพิ่งเคาะว่าตรงนี้พื้นที่พอเนาะ โอเค Ich war du warst er es sie war wir waren ihr wart sie sie waren โอเค เวลาที่คุณตั้งประโยค หรือคุณถาม หรือเป็นการพูดต่างๆ ถ้าเป็นรูปปัจจุบันคุณจะต้องใช้กริยาในช่อง present ถ้าเป็นรูปอดีตคุณจะต้องเอาคำกริยาช่อง Präteritum มาใช้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็แค่เป็นการนำพาผันให้ทุกคนได้เคยเจอหนึ่งครั้ง จดใส่สมุดแล้วก็ส่งมาให้เช็คเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพึ่งผิดตรงไหนช่วยแก้ด้วยนะ เพราะว่าบางทีการพูดเองเออเองเนี่ย มันเข้าข้างตัวเองไงคะ คุณช่วยพึ่งออกความคิดเห็นได้นะคะ ว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกนะ ถ้ามีผิดพลาดเกิดขึ้น เดี๋ยวเราเหมือนเดิม เราเรียนผันแล้วเราก็เรียนตั้งประโยคนะ